สิ่งที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้ลึกซึ้งยิ่งนักคือ บุญที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่ที่ความดีที่ทำแล้วพอใจ แต่เป็นบุญที่ผลักดันใจให้ก้าวข้ามแม้กระทั่งความยึดในความดีของตนเอง เพราะตราบใด ที่ยังหลงติดอยู่กับความคิดว่า นี่คือบุญของเรานี่คือความดีของเรา ใจยังคงถูกพันธนาการด้วยอัตตาเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบจากความชั่วมาเป็นความดี ซึ่งก็ยังเป็นกรงขังชนิดหนึ่ง ผู้ที่มีบุญจนถึงขั้นหลุดพ้น มักไม่อวดไม่ยึดไม่ยกตนไม่เห็นว่าตัวเองสูงกว่าผู้อื่น แต่กลับอ่อนน้อมเหมือนดินที่รองรับทุกสิ่งอ่อนโยนเหมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังนี่คือสัญญาณที่ยากจะมองเห็นจากภายนอกแต่จะปรากฏชัดในความสงบ และความเย็นภายในใจของเขา อีกสัญญาณหนึ่งที่แสดงถึงบุญขั้นสูงคือ ความกล้าที่จะปล่อยมือจากสิ่งที่เคยเป็นที่พึ่ง เพราะปกติคนเรามักหาที่เกาะไม่ว่าจะเป็นคนรักทรัพย์สิน เกียรติยศ หรือแม้กระทั่งความเชื่อบางอย่างแต่เมื่อใจค่อยๆตื่นขึ้น เพราะบุญก็จะเริ่มรู้ว่าการยึดสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงการฝากชีวิตไว้กับของที่ไม่เที่ยงเมื่อเห็นแจ้งเช่นนี้ใจจะค่อยๆกล้าที่จะวางแม้ในตอนแรกอาจรู้สึกเหมือนสูญเสียแต่แท้จริงคือการคืนอิสระให้ตัวเอง คนมีบุญยังแสดงออกผ่าน ความสงบที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไข คนทั่วไป จะสงบได้เมื่อทุกอย่างราบรื่นแต่เมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนใจก็หวั่นไหวทันทีแต่ใจที่บุญอบรมแล้วแม้โลกจะวุ่นวายเพียงใดเขากลับสามารถรักษาความนิ่งไว้ได้เหมือนภูเขาที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางลมพายุความสงบเช่นนี้ไม่ใช่การหนีปัญหาแต่คือการอยู่กับปัญหาโดยไม่ถูกมันครอบงำในบางมิติพระพุทธเจ้าชี้ว่าสัญญาณของคนมีบุญยังปรากฏใน สายตาที่เปลี่ยนไปต่อชีวิตเขาไม่เห็นชีวิตเป็นสมรภูมิที่ต้องต่อสู้แย่งชิงแต่เห็นว่าเป็นสนามแห่งการเรียนรู้และปล่อยวางความทุกข์ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นศัตรูแต่กลับเป็นครูที่คอยสอนให้ใจตื่นความสุขไม่ได้ถูกมองว่าเป็นรางวัลแต่เป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไปทุกสิ่ง จึงเป็นบทเรียนที่พาให้จิตเดินเข้าใกล้ความอิสระยิ่งขึ้น เมื่อบุญถึงระดับที่ใจเริ่มสัมผัสความว่างอย่างแท้จริงจะเกิดความรู้สึกอัศจรรย์คือแม้ทุกสิ่ง ดำเนินไปตามเหตุปัจจัยแต่ใจกลับไม่ถูกครอบงำ ด้วยการปรุงแต่งนั้นอีกต่อไปราวกับอยู่ท่ามกลางคลื่นแต่กลับไม่ถูกซัดพาไปนี่ไม่ใช่เพราะใจแข็งกระด้างหักแต่เพราะใจได้เรียนรู้ที่จะเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของสิ่งใด ความรู้สึกเช่นนี้ไม่อาจอธิบายได้ด้วยถ้อยคำต้องอาศัยการสัมผัสตรงจากการภาวนาแต่สัญญาณที่เห็นได้คือใจที่เคยกระวนกระวายกลับเริ่มนิ่งอย่างเป็นธรรมชาติใจที่เคยดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ตัวเองกลับอ่อนโยนและพอเพียงกับสิ่งที่เป็นอยู่และใจที่เคยแบกโลกไว้บนบ่ากลับเบาจนเหมือนโลกทั้งใบไม่อาจกดทับได้อีก บางครั้งบุญที่แท้จริงเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่เงียบงันที่สุด ไม่ได้มีดนตรีไม่ได้มีแสงไฟไม่ได้มีใครเห็นหรือชื่นชมแต่เกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังต่อสู้กับกิเลสเล็กๆภายในใจเช่นขณะที่ความโกรธพุ่งขึ้นมาเหมือนเปลวไฟแต่เรารู้เท่าทันไม่ปล่อยให้มันเผาผลาญคำพูดหรือการกระทำนั่นคือบุญเพราะเราชนะศัตรูที่ใหญ่ที่สุดคือใจตนเอง พระพุทธเจ้ามิได้ชี้ว่าคนมีบุญคือต้องเกิดมาสมบูรณ์ พร้อมทุกสิ่ง หากแต่คือผู้ที่กำลังใช้ชีวิตเพื่อออกจากความมืดมนแห่งอวิชชาแม้จะสะดุดล้มแม้จะยังเผลอผิดพลาดแต่หัวใจ ยังไม่ยอมแพ้ยังหันกลับมาฝึกยังรู้จักขัดเกลาตนเองนี่คือบุญที่ไม่อาจวัดได้ด้วยสายตาแต่สะท้อนออกมาเป็นความอ่อนโยนในใจความเข้าใจผู้อื่นและความกรุณาที่ไม่ต้องเสแสร้ง คนมีบุญจึงไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แต่คือผู้ที่กำลังลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากใจไปเรื่อยๆเหมือนการแกะเปลือกหอมทีละชั้นแต่ละชั้นอาจทำให้แสบตาทำให้น้ำตาไหลแต่เมื่อแกะลึกเข้าไปเรื่อยๆก็จะพบแก่น แท้ที่บริสุทธิ์คนที่ใจค่อยๆโปร่งเบาขึ้นนั่นเองคือผู้ที่บุญกำลังทำงานและเป็นสัญญาณของความหลุดพ้น อีกสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้คือคนมีบุญจะไม่หมกมุ่นอยู่แต่ในอดีต หรืออนาคตจนลืมปัจจุบันเขาอาจเคยถูกทำร้ายเคยล้มเหลวเคยผิดหวังแต่ไม่จมปลักอยู่นานรู้จักหัดให้อภัยรู้จักมองว่าเรื่องราวทั้งหลายล้วนเป็นเหตุปัจจัยที่ผ่านแล้วก็ผ่านไปการไม่กักเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจจนทำร้ายตัวเองนั่นคือบุญเพราะใจที่ปล่อยวางคือใจที่หลุดพ้นจากโซ่ตรวนของเวลา และคนมีบุญยังมักมีความกล้าภายในแบบเงียบๆกล้าที่จะยอมรับความจริงแม้มันจะขมขื่นก็ตามกล้าที่จะเห็นว่าตัวเองยังมีข้อบกพร่องไม่ปกปิดไม่หลอกตัวเองเพราะการยอมรับคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงและก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงนี่เองที่พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นการเริ่มหลุดพ้นจากอวิชชา บางครั้งคุณอาจไม่รู้ตัวว่าคุณมีบุญเพราะคุณอาจยังเห็นเพียงความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง แต่ในมุมของธรรมการรู้ตัวว่าตนเองไม่สมบูรณ์ต่างหากที่เป็นบุญเพราะมันทำให้ใจเปิดกว้างที่จะเรียนรู้เปิดโอกาส ให้ความจริงเข้ามาแทนที่การหลอกลวงของอัตตาและนี่คือเหตุแห่งการพ้นทุกข์ คนที่มีบุญจนถึงขั้นพระพุทธเจ้าชี้ว่าใกล้ความหลุดพ้นบางครั้งก็มิได้ดูพิเศษ ในสายตาคนทั่วไปเลยเขาอาจเป็นเพียงคนธรรมดาที่ดำเนินชีวิตเรียบง่ายแต่ในความเรียบง่ายนั้นกลับซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่ของใจที่กำลังเบิกบาน สัญญาณหนึ่งที่บอกได้คือ ความพอใจในสิ่งเล็กน้อย เพราะโดยธรรมชาติของใจที่ยังเต็มไปด้วยกิเลสจะไม่รู้จักคำว่า พอ ไม่ว่าได้เท่าไรก็ยังหิวกระหายแต่คนที่บุญหล่อเลี้ยงอยู่ภายในจะเริ่มเห็นความสุขในสิ่งเล็กๆที่คนอื่นมองข้ามเห็นคุณค่าในอาหารจานง่ายเห็นความงดงามในแสงอาทิตย์ยามเช้าเห็นความสงบแม้เพียงนั่งเงียบๆฟังเสียงลมพัดความสุขแบบนี้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องแข่งขันแต่เกิดจากใจที่ไม่ถูกรัดรึงด้วยความอยากอยากไม่สิ้นสุด อีกสัญญาณหนึ่งคือความอ่อนน้อมโดยไม่ต้องแซงใจที่มีบุญไม่แข็งกระด้างไม่ต้องยกตนข่มผู้อื่นแม้จะมีความรู้ความสามารถหรือได้รับการยกย่องแต่ก็ไม่ยึดถือเป็นของตนอย่างแน่นหนาเขายอมรับว่าทุกสิ่งล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยไม่ใช่เพราะตนยิ่งใหญ่ความอ่อนน้อมเช่นนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเพราะพลังของความเมตตาแผ่ซ่านออกมา โดยไม่ต้องประกาศ ในชีวิตประจำวันคนมีบุญมักแสดงออกผ่าน การรู้จักหยุด รู้จักหยุดก่อนพูดรู้จักหยุดก่อนโกรธรู้จักหยุดก่อนตัดสินเพราะใจที่ตื่นแล้วเห็นว่าสิ่งที่หลุดออกจากปากหรือการกระทำเพียงชั่ววูบสามารถสร้างผลสะเทือนยาวนานเกินกว่าจะคาดคิดได้การหยุดหนึ่งครั้งจึงอาจป้องกันความทุกข์ใหญ่หลวงได้นี่คือผลจากการที่ปัญญาเริ่มฉายแสงในใจ นอกจากนี้ยังมีสัญญาณที่ละเอียดลึกซึ้งคือการมองชีวิตด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ คนที่มีบุญย่อมไม่ตั้งเงื่อนไขกับผู้อื่นมากนัก เพราะเห็นว่าทุกคนต่างก็กำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตนเองมีความผิดพลาดมีความล้มเหลวมีบาดแผลในใจที่มองไม่เห็นเขาจึงไม่ซ้ำเติมไม่สะทอดแต่กลับมอบความเข้าใจให้แม้บางครั้งไม่อาจช่วยได้แต่เพียงการไม่ตัดสินก็เป็นการช่วยให้ผู้อื่นไม่แบกหนักเกินไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นร่องรอยของบุญที่แท้จริงเป็นบุญที่แทรกอยู่ในการหายใจในการมองในการคิดและในการอยู่ร่วมกับโลกโดยไม่ต้องมีใครประกาศไม่ต้องมีป้ายบอกแต่ผู้ใกล้ชิดจะสัมผัสได้ว่าคนผู้นี้มีบางสิ่งที่เย็นร่มรื่นและปลอดภัยเหมือนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ท่ามกลางแดดร้อน และอีกสิ่งหนึ่งที่มักปรากฏในผู้มีบุญคือ ความกล้าที่จะเผชิญกับความจริงความจริงที่ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงทุกสิ่ง ต้องเปลี่ยนแม้สิ่งที่รักที่สุดก็ต้องจากแม้สิ่งที่ห่วงที่สุดก็ต้องปล่อยการกล้ายอมรับความจริงอันขมขื่นเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ใจเศร้าหมองแต่กลับทำให้ใจเบาเพราะไม่ต้องดิ้นรนหลอกตัวเองอีกต่อไปความเบาที่เกิดจากการยอมรับความจริงคือหนึ่งในคุณสมบัติสูงสุดของผู้ที่กำลังหลุดพ้น สัญญาณของคนมีบุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ทรัพย์ได้ชื่อเสียงหรือได้การสรรเสริญแต่พระพุทธเจ้าชี้ว่าบุญที่สูงสุดคือบุญที่พาให้หลุดพ้นได้จากกิเลสความยึดความหลงความทุกข์ที่คอยพัฒนาจิตใจเราอยู่ตลอดเวลา เพราะคนส่วนมากมักเข้าใจว่าบุญคือการได้สิ่งดีงามทางโลกเช่นได้บ้านได้เงินได้มิตรดีหรือมีชีวิตที่สะดวกสบายแต่แท้จริงแล้วบุญเป็นเพียงเหตุ ส่วนผลที่สำคัญที่สุดคือการทำให้จิตมีความเบามีความโปร่ง และไม่ถูกกดทับด้วยเครื่องร้อยรัดของตัณหาความอยากไม่รู้จบคนที่พระพุทธเจ้าชี้ว่ามีบุญคือผู้ที่กำลังเดินออกจากความหลงเหล่านั้นแม้เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นการก้าวพ้นที่มีค่ามหาศาล บางครั้งเราอาจไม่รู้ตัวว่าเรามีบุญเพราะสัญญาณของบุญมิได้แสดงออกทางภายนอกเสมอไปแต่จะปรากฏในความเปลี่ยนแปลงเล็กๆภายในใจเช่นเริ่มปล่อยวางได้ในสิ่งที่เคยทำให้โกรธมากแต่วันนี้กลับรู้สึกเฉยขึ้นหรือเคยทุกข์หนักกับความผิดหวังแต่วันนี้กลับมองเห็นความจริงว่าทุกสิ่งไม่จีรังแม้หัวใจยังสะเทือนอยู่บ้างแต่ก็ไม่จมอยู่นานเหมือนเดิม นี่คือสัญญาณว่าบุญกำลังทำงานคือปัญญาที่ค่อยๆเกิดขึ้นในใจเรา ผู้มีบุญตามสายตาของพระพุทธเจ้าคือผู้ที่รู้จักหันกลับมาดูใจตัวเองรู้เท่าทันความคิดที่ฟุ้งซ่านรู้ว่าโกรธแล้วใจร้อนรู้ว่าอยากแล้วใจเร่าร้อนและเริ่มหัดวางหัดปล่อยไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรให้ยึดแต่เพราะเห็นโทษของการยึดชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนใจเริ่มรู้รสแห่งความอิสระ บุญจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้ใครมาบอกว่า เรามีหรือไม่มีแต่คือการสังเกตใจตัวเองว่ากำลังคลายจากพันธนาการมากขึ้น หรือไม่ถ้าใจเราเริ่มโปร่งขึ้นจากความทุกข์เริ่มเบาขึ้นจากความกังวลเริ่มเห็นคุณค่าของความสงบมากกว่าความเร้าใจนั่นแหละคือบุญที่แท้จริง และเป็นสัญญาณของความหลุดพ้นที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ดังนั้นการมีบุญไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่แค่การทำพิธีกรรมไม่ใช่แค่การถวายของให้พระไม่ใช่แค่การสร้างวัตถุใหญ่โตแต่คือการสร้างความเป็นอิสระ ให้แก่ใจเราเองและเมื่อใดที่ใจรู้จักความเบารู้จักความสงบรู้จักการวางนั่นคือคุณค่าที่เหนือกว่าบุญใดๆทั้งสิ้นเพราะนั่นคือทางตรงสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง คุณอาจมีบุญนั้นอยู่แล้วเพียงแต่อาจยังไม่รู้ตัวเพราะบุญในความหมายสูงสุดคือปัญญาที่กำลังเปิดตาให้เห็นว่าแท้จริงแล้วใจนี้สามารถอยู่เหนือทุกความผูกมัดได้อย่างเสรีและนั่นแหละคือสัญญาณแห่งการหลุดพ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ คนที่พระพุทธเจ้าชี้ว่าเป็นผู้มีบุญ นั้นความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องสวมจีวรไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัดไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงว่าเป็นนักบุญหรือผู้ทรงศีลใหญ่โตแต่คือคนที่ใจค่อยๆหลุดออกจากเครื่องพัฒนาของตัณหาความโกรธความหลงและการยึดมั่นในสิ่งทั้งหลาย ในชีวิตประจำวันบางครั้งเราพบคนที่ดูเหมือนธรรมดาพูดไม่มากไม่อวดไม่แสดงตนแต่ใครได้ใกล้ชิดจะสัมผัสได้ถึงความสงบความอ่อนโยนและความเข้าใจนั่นคือสัญญาณของบุญที่แท้ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องชี้แจงแต่อยู่ด้วยแล้วใจเบาอยู่ด้วยแล้วสบายเหมือนเดินในร่มไม้ใหญ่ที่แม้ไม่พูดแต่ร่มเงาก็เย็นไปทั่ว สัญญาณของคนมีบุญยังปรากฏในความสามารถที่จะวาง วางความโกรธที่เคยกัดกินวางความอยากที่เคยเผาใจวางความหลงที่เคยทำให้ไขว่คว้าวางแม้แต่ความดีที่เคยทำด้วยความภาคภูมิเพราะแม้ความดีก็ยังเป็นเงื่อนไขถ้าใจไปยึดมั่นการวางเหล่านี้มิใช่การทิ้งแต่เป็นการคืนสิ่งทั้งหลายให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยเหมือนวางก้อนหินที่เคยแบกแล้วก้าวต่อไปอย่างเบา เมื่อใจเริ่มเห็นความจริงว่าทุกสิ่งไม่จีรังก็จะเกิดความเข้าใจลึกซึ้งในชีวิตความสุขและความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกอดไว้หรือผลักไสแต่เป็นแขกผู้มาเยือนที่แค่ผ่านมาแล้วก็ไปการมองเช่นนี้ทำให้ใจไม่ติดกับดักอีกต่อไปไม่ว่าชีวิตจะพาไปเผชิญอะไรใจก็มีที่ว่างให้รองรับได้โดยไม่ท่วมท้น ดังนั้นบุญในสายตาพระพุทธเจ้าคือพลังที่ค่อยๆขัดเกลาใจให้หลุดพ้นจากพันธนาการทีละเล็กทีละน้อยไม่ใช่บุญที่วัดด้วยจำนวนสิ่งของไม่ใช่บุญที่นับด้วยจำนวนพิธีกรรมแต่คือบุญที่แสดงออกในความเป็นอิสระความสงบความเย็นและความเบาภายในใจ และที่สำคัญที่สุดคือคุณอาจมีบุญนี้อยู่แล้ว โดยไม่รู้ตัวทุกครั้งที่คุณเลือก ให้อภัยแทนการจองเวรทุกครั้งที่คุณวางความอยากแล้วหันมาพอใจในสิ่งที่มีทุกครั้งที่คุณหยุดใจไม่ให้พูดหรือทำในสิ่งที่จะทำร้ายผู้อื่นทุกครั้งที่คุณหันกลับมาเห็นความจริงของความไม่เที่ยงนั่นคือบุญกำลังงอกเงยและนั่นคือหนทางที่พระพุทธเจ้าชี้ให้เดินสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง สรุป คนมีบุญตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงผู้ที่ร่ำรวย หรือมีเกียรติแต่คือผู้ที่จิตเริ่มเบาจากการยึด เริ่มสงบจากความดิ้นรน และเริ่มอิสระจากความทุกข์สัญญาเหล่านี้อาจไม่ฉูดฉาดภายนอกแต่คือดวงไฟเล็กๆที่ส่องทางสู่ความหลุดพ้นในที่สุด